<laughs> มาถึงข่าวต่อไปครับ
ครับ
อย่างที่เราได้เคยเสนอข่าวไปครับ ถึงการสูญเสียศิลปินแห่งชาติครับ
อืม
นั่นก็คือศาสตราจารย์เกียรติคุณประหยัดพงษ์ดำนั่นเอง
ครับ
วันนี้ครับ True Inside เราก็มีสกู๊ปครับเกี่ยวกับคุณงามความดีของท่านครับ เพื่อมาฝากให้คุณผู้ชมได้ชมกันอีกสักครั้งหนึ่งครับ
ท่านอาจารย์ศิลป์เนี่ยท่านเป็นชาวอิตาลีมหาทูตอิตาลีเนี่ยก็จะให้ทุนมาเป็นปีละคนเพราะฉะนั้นในลูกศิษย์แต่ละคนของท่านก็จะไปเรียน ต่อแต่ละสายให้ต่างกันทั้งที่เข้ามาเรียนพร้อมกันใน ในห้องเรียนห้องเดียวกันคืออาจารย์ศิลป์เนี่ยท่านเป็นคนที่มีจิตวิทยากับลูกศิษย์ดีมากแล้วท่านอาจารย์ประหยัดเนี่ยท่านก็เป็นลูกศิษย์ที่อาจารย์ศิลป์ส่งเสริมให้ไปเรียนต่อถึงอิตาลีนะที่อาจารย์เก่งอาจารย์อาจารย์ประหยัดเก่งมากก็จะเป็นภาพพิมพ์แกะไม้ที่เราเรียกกันว่าวูดคัตนะท่านจะมีเครื่องไม้เครื่องมือที่พิเศษกว่าคนอื่นแกะแล้วเส้นคมสวย
อืม
แล้วเวลาพิมพ์เนี่ยท่านก็จะมีเทคนิคการพิมพ์ซ้อนสีเข้าไปทีละชั้นทีละชั้นนะฮะเรียกว่ากล่าวได้เลยว่าอาจะบุกเบิกเรื่องงานเทคนิคภาพพิมพ์วูดคัตให้กับวงการศิลปะเทคนิคเรนโบว์เป็นเทคนิคพิเศษที่อาจารย์ประหยัดนี่เชี่ยวชาญสูงภาพของท่านจะมีสีสอดสีสองสีสวยงามท่านมักจะมีเทคนิค
อืม
ปิดทอง
ปิดทอง
ลงไปในงานภาพพิมพ์ด้วย คือบ้านเราเนี่ยมักจะใช้ปิดทองลงไปในภาพเขียนจิตรกรรม
ครับ
แต่ว่าอาจารย์บัญญัติท่านเอา apply มาใช้ปิดทองในงานศิลปะภาพพิมพ์ woodcut
ผลงานสำคัญสำคัญของอาจารย์ประหยัด
อ๋อเหรอฮะต้องไปดูภาพยามเช้าภาพพิมพ์ยามเช้าที่มีไก่กำลังโก่งคอขันสวยมากและชิ้นนี้ก็ได้รางวัลเหรียญทอง
ครับ
ของการประกวดศิลปกรรมแห่งชาติจนสุดท้ายท่านได้รับรางวัลเหรียญทองมาครบสามเหรียญท่านก็เป็นศิลปินแห่งชาติและศิลปินยอดเยี่ยมสาขาภาพพิมพ์ท่านเชี่ยวชาญในการ ศึกษาภาพสัตว์สูงแต่นี้ต้องยอมรับว่าไม่มีคนอื่นมีเท่ากับท่าน
ต้อง
เพราะไม่งั้นงานดีๆเนี่ย มันก็จะโดนนักสะสมเก็บไป บางครั้งก็อาจจะไปอยู่ใน ห้องนอนอยู่ในบ้านอยู่ในที่สถานที่ private ที่คนอื่นไม่มีโอกาสได้เห็นครับเพราะฉะนั้นงานดีๆหลายๆชิ้นเนี่ยคุณพ่อก็จะไม่ได้มอบให้นักสะสมไปสะสมคุณพ่อก็จะเก็บเอาไว้เพื่อจะโชว์แล้วก็ระบุเลยว่าครับผมเลยว่างานพวกนี้ต้องต้องอยู่ที่นี่คืองานศิลปะเนี่ยคุณพ่อเคยบอกว่าคนที่เก่งเนี่ยคือคนที่รู้ว่าตรงไหน พองานศิลปะเนี่ยมันก็เหมือนก็เหมือนแต่งหน้าครับถ้าเราไม่รู้มันจะจบตรงไหน มันก็แต่งไว้ได้เรื่อยๆสุดท้ายเป็นงิ้วเลยชิ้นล่าสุดตอนนี้เป็น เป็นงานแกะไม้ครับชิ้นใหญ่ ขนาดสองเมตรสี่สิบคูณเมตรยี่สิบ ใกล้แล้วครับชิ้นนี้เป็นเรื่องของความอุดมสมบูรณ์ครับ เป็นภาพแกะไม้มีทุ่งหญ้ามี ทุ่งข้าวพ่อเป็นเด็กบ้านนอก ไอ้เรื่องราวเหล่านี้มันมันมันฝังอยู่ใน มันอิมเพรสมันประทับใจอยู่ในใจเขาอยู่เสมอ
ผมเป็นครูมาตลอด เรารู้อะไรอยู่บ้างก็ไม่อยากจะให้มันพกพามันลงหลุมกับเรา อยากจะฝากไว้ให้คนรุ่นหลังว่าเออประหยัดเขารู้จักอย่างนี้นะเออเขาว่าอย่างนี้อาจารย์อำแดงประหยัดท่านว่าอย่างนี้
ครับทาง True Inside ก็ต้องขอแสดงความเสียใจหนึ่งครั้งนะครับ
ใช่แล้วครับผมแต่ว่าช่วงหน้า Inside Asia ครับมีข่าวของหนุ่มคนนี้มาฝากกันครับเคอร์เจิ้นตงครับเขาบอกว่าหลังจากที่เขาเสพยาไปแล้วแล้วก็โดนจับได้เนี่ยนะครับก็ทำให้เขาเนี่ยต้องเสียเงินมหาศาลเลยเพราะว่าโดนฟ้องร้องแต่ว่าเป็นเรื่องอะไรกลับมาช่วงหน้ามาดูกันครับ
ครับ อืม ครับ